การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถสู่มาตรฐานการศึกษาของชาติและสากล พบได้ที่โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน สีประจำโรงเรียน คือ สีเขียว หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ สีเหลือง หมายถึง แสงสว่างแห่งปัญญา ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกสุมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญประจำโรงเรียน ใฝ่ศึกษา มีจรรยา กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนชุมชน โรงเรียนมีการขับเคลื่อนการบริหารงาน โดย นายอนุวัฒน์แสงวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและศักยภาพในทุกๆด้าน อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ออกสู่สังคม มีการพัฒนาอาคารสถานที่ ห้องเรียนที่สะอาด บรรยากาศดี กว้างขวาง มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ครูและผู้สอนสามารถใช้สื่อการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียน โรงเรียนยังได้มีกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่มีส่วนร่วมกับชุมชน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้มีความสำนึกในคุณธรรม จริยธรรม บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่นักเรียน โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดมีหนังสือที่หลากหลาย มีพื้นที่กว้างขวาง นักเรียนสามารถเข้ามาค้นคว้าได้ตามอัธยาศัย มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้ใช้งาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนได้รับผลงานและรางวัลต่างๆมากมาย เช่น รางวัลโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านเกณฑ์ในระดับดี รางวัลกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ทั้งระดับภูมิภาคและระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับชาติ ในรายการการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลำดับที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจชาวเขียวเหลือง โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา จึงเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน